สวัสดีเพื่อนๆนักปั่นจักรยานทุกทุกคนครับผม วันนี้เรามาปั่นจักรยานกันครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะหยุดปั่นจักรยานให้ได้2 เดือน เราจะมาปั่นจักรยานตอน หยุดปั่นไปแล้ว2 เดือน พอมาดูวันอ้าวเฮ้ยมันวันสงกรานต์เว้ย ก็เลยมาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆสักหน่อย สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนครับปีใหม่ไทยนะครับผม ขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับผม ปราศจากโรคภัยเนาะเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวพอครบ2 เดือนจะออกมาปั่นละ นี่ตั้งใจว่าจะให้ครบ2 เดือนก่อนมันยังไม่ครบวันที่16จะครบ2 เดือน วันนี้ขออนุญาตมาอวยพรเพื่อนๆก่อน หยุดปั่นไปนาน พอเราหยุดปั่นไปนานแบบพอ จับจักรยานเข็นออกมาแล้วก็มาค่อมจะปั่นเนาะแบบโอ้โหเฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันไม่ชินเลยอ่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ <laughs> ออกมาวอร์มยืดเส้นยืดขาจักหน่อย เดี๋ยววันที่16ปั่นจริงไม่รู้จะได้ปั่นป่ะนะแต่ตั้งใจว่า16ปั่นแน่นอน <laughs> อากาศเดือนเมษานี่แปลกไงอากาศมันเย็นนั่นแหละผมเนี่ย ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ จักรยานกับเรานี่แบบ นึกจะปั่นก็ปั่นเนาะนึกจะหยุดก็หยุดเนาะ แล้วแต่อารมณ์นะ <laughs> ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม อวยพรอีกสักรอบ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาปราศจากโรคภัยร่างกายแข็งแรงประมาณนั้นเลยครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับผมสวัสดีวันสงกรานต์ โอเคครับขอจบการบันทึกเทปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม